ครับเราให้ดูพลอยกระถางธูปนะครับพลอยแดงจันทร์กับพลอยไพลินนะครับ พลอยนี่ ทำประโยชน์ได้สารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ เป็นแหวนเป็นสร้อยข้อมือไปลอยลูกนิมิตไปฝังลูกนิมิตโรยเสาเอกไปเป็นสิริมงคลตามประจำวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดแล้วยังมาเป็น กระถางธูปได้เราบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ของมีค่าที่เป็นหินที่ศักดิ์สิทธิ์และหินที่มีราคาหรือว่าเพชรพลอยหรือบางคนเรียกว่าหินสี วันหน้าก็หมดไปจากโลกนี้ ก็เหมือนเราอนุรักษ์ของธรรมชาติ เป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ วันหน้าเด็กๆจะหาดูยากวัตถุดิบ พลอย ไพลินและพลอย แดงจันทร์ เป็นพลอยดิบอันนี้สองกระถางนี้ไม่ได้เผาเลยครับจากธรรมชาติ ร้าน jnachey ก็มีพลอย หลายชนิด แล้วก็เสนอในการทำประโยชน์ต่างๆ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็นพลอย ธรรมชาติ นะครับ วันหน้า ถ้าขาดเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเรา คือเอาเพชรพลอยนี้ไปเจียค่อยๆ ทำเป็น ทรัพย์ ครับเป็นทรัพย์นะครับ พ่อค้าพลอยในเมืองจันทร์หลายคนพอ เอ่อ ถึงคราวขัดสนก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพลอยที่บูชา ไป เจียไปขาย ก็ยังต่อทุนได้อีกหลายรายครับในสมัยก่อน แต่แต่ที่คนใกล้ตัวนะครับ เราบูชาพลอย บูชาพลอย กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ